ทำทำไม่ใช่นะครับ โอ้โห Adpocket ปลดล็อกรับเงินไปเลย เดี๋ยวนะ มันรับเงินได้จริงหรือเปล่าครับ อย่างนี้เราต้องมาลองเล่นกันดูเลยฮะ ไปเลย เอาเลยครับก็สวัสดีพ่อน้องด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมกะเพราอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆนะฮะที่จะทำให้น้องๆเนี่ยได้เงินจริงๆจากแอปพลิเคชันบนมือถือครับผมแหมงงละสิงงละสิได้เงินได้ยังไงงงละสิผมก็งงเหมือนกันฮะดังนั้นเนี่ยเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับดังนั้นเนี่ยนะฮะขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับผมเราก็ต้องดาวน์โหลดแอป Adpocket มาก่อนเลยครับปลดล็อกรับเงินนะฮะก่อนอื่นก็จะมีขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเรากดดาวน์โหลดไปเลยนะฮะแต่ตอนนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วไงพอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยนะครับผมโอเคกดเปิดเลยปุ๊บ โอเคครับพอเรากดเปิดแอปมาแล้วนะครับหน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะเอ่อมันก็จะมีการบอกแต้มสะสมนะฮะเป็นจำนวน point นั่นเองว่าเราได้มากี่ point แล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับผมมีทั้งหมด สามพันเก้าร้อย point นะฮะมันก็จะสามารถถ้าเรากดคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็จะสามารถบอกได้ว่าแต้มที่เราได้มาเนี่ยได้มาจากไหนนะครับอันนี้ผมมีแต้มสะสมทั้งหมด สามพันเก้าร้อย point แล้วนะครับผมนะฮะก็เพิ่งเล่นเหมือนกันไม่นานนะครับผมนะฮะโอเคนะครับต่อมาเลยเราจะมาดูหน้าเมนูพวกนี้กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะอันที่สองเลยก็คือเนี่ยมันจะเป็นหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันต่างๆนั่นเองครับก็คือเนี่ยจะมีเกมอะไรเนี่ยศึกชิงปราสาทนะฮะ Clash of Lords ล่าบัลลังก์อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าสมมติผมกดดาวน์โหลดไปเนี่ยเราก็จะได้ point จากจำนวนที่มันบอกมานะครับประมาณนั้นนะฮะ โอ้โหอย่างนี้ถ้าผมอยากเล่นเกมนี้นี่ผมก็ดาวน์โหลดมา ได้ทั้งเล่นนะครับได้ทั้งตังค์ด้วยนะฮะไม่อยากจะเชื่อได้คูณสองจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับอันที่สามคืออะไรอ๋ออันที่สามอันนี้คือเป็นหน้าแลกเงินนั่นเองนะครับผมก็ ถ้าเรามี point ทั้งหมด สามพันหกร้อย point เนี่ยนะครับก็จะสามารถแลก True Money ได้สามร้อยบาทนะฮะถ้าเรามี ห้าพันห้าร้อย point เราก็จะสามารถแลกได้ห้าร้อยบาทนะครับถ้าเรามี หนึ่งหมื่น point เราก็จะสามารถแลก True Money ได้ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับผม เยอะนะไม่ใช่ว่าน้อยๆนะเยอะนะนะฮะต่อมาเลยครับก็จะมาเข้าสู่ที่ตั้งค่ากันนะฮะตั้งค่า lock screen นะครับผมก็ถ้าสมมุติเนี่ยน้องๆคนไหนรำคาญนะฮะที่แบบมี lock screen มากๆนะครับแล้วกดปิด lock screen ซะปรับเรียบร้อยแค่นี้ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับผมอ่านะครับผมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่หน้า lock screen แล้วนะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์แบรนด์นะฮะแบนเนอร์ต่างๆนะครับวิธีการเล่นแบนเนอร์ต่างๆพวกนี้นะครับผมก็คือเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยฮะเพื่อเลือกดูโฆษณาที่สนใจครับผมนะฮะส่วนถ้าเราเลื่อนสไลด์ไปทางซ้ายนะครับเพื่อที่จะรับชมสิ่งที่เราสนใจนั่นเองนะฮะและถ้าเราเลื่อนสไลด์ไปทางขวานะครับก็จะเข้าสู่โหมดหน้าจอปกตินั่นเองครับผมแม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผลิตภัณฑ์แบนเนอร์อะไรบ้างเนี่ยสกอตลังนกแท้สกอตพิวเล่นะครับโอ้โหเยอะแยะนะฮะโอ้โหต่อมาเลยนะครับก็บนหน้าต่าง lock screen เนี่ยมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งครับที่เรียกว่าโอ้โห perfect featuring มากเลยนะฮะก็รางวัล Lucky Draw นั่นเองนะครับผมนะฮะที่จะให้น้องๆเนี่ยร่วมกันลุ้นโชคนะครับชิงของรางวัลทุกวันตรงหน้าจอปลดล็อกมือถือของเรานั่นเองครับผมนะฮะโดยรางวัลนะครับจะเปลี่ยนหมุนเวียนไปทุกวันนะครับโดยการเล่นกระแสจะง่ายง่ายนะฮะเมื่อเจอแบนเนอร์ต่างๆนะครับที่ลุ้นของรางวัลนะครับเราแค่สไลด์ไปทางซ้ายนะฮะและเราก็จะมารอดูว่าเราจะได้ของรางวัลนี้หรือเปล่านะครับนะฮะก็จะมีพวก บัตรเงินสดทูมันนี่หนึ่งร้อยบาทนะฮะหรือไม่กระทั่งเทสโก้โรตัสวัตสันพารากอนโอ้โหเยอะแยะมากมายครับก็คือเวลาเราเจอหน้านี้เนี่ยเราแค่สไลด์ไปทางซ้ายนะฮะแล้วก็ลุ้นรับว่าเราจะได้หรือเปล่านะจ๊ะถ้าคนดวงดีที่ได้หนึ่งร้อยทูนี่หรูเลยเนี่ยไม่ธรรมดา โอเคแล้วก็มาเรียนรู้ทั้งหมดสามหน้าจอกันแล้วนะครับผมนะฮะต่อมาเลยนะครับผมจะมาชวนเพื่อนกันดีกว่านะฮะชวนเพื่อนเพื่อจะได้ให้เพื่อนเนี่ยดาวน์โหลดของผมเยอะๆนะฮะประมาณนั้นโอเคเราลองมาแชร์กันเลยมา โหลดกัน <laughs> เยอะ เยอะ นะ ครับ อ่ะ แล้วก็แชร์ไปปิ้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเนี่ยมีเพื่อนคนไหนเนี่ยเข้ามาดาวน์โหลดของเราหนึ่งคนเนี่ยนะฮะเราก็จะสามารถได้ point มาหนึ่งร้อยแต้มเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเยอะละสิหนึ่งร้อยแต้มมีค่าทั้งหมดสิบบาทนะครับดังนั้นเยอะทีเดียวนะฮะถ้าสมมติเพื่อนคนไหนเข้ามานะตอนนี้มี สามพันเก้าร้อย นะฮะถ้ามีเพื่อนคนไหนกดดาวน์โหลดก็มาก็จะกลายเป็น สี่พัน โอ้โหแล้วก็เสียขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแหม่เยอะจริงๆนะฮะโอเคต่อมาเลยนะครับน้องๆจะสงสัยกันเตียงว่าเอ้ยแล้ว point พวกนี้มันจะสามารถแลกเป็นเงินได้ยังไงกันนั่นน่ะสิเรามาดูกันเลยมันแลกเป็นเงินได้ไงนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเราก็ไปที่หน้านี้นะครับ Wallet by True Money นะฮะแล้วกดคลิกเข้าไปเลยถ้าสมมติจำนวน point เราถึงแล้วนะเราถึงสามารถแลกเงินได้นะฮะโอเค Wallet by True Money นะครับแล้วกด กดคลิกเพื่อแลกแต้มสะสมนะครับโอเคมันก็จะมีการให้เรากรอกเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์เรากรอกไปนะฮะ โอเคยืนยันเรียบร้อยนะครับเอาตรงๆคือเราต้องมีแอปอ่า Wallet by True Money ก่อนนะเห็นไหมผมยังไม่มีแอปนะครับอันนี้มันคือยังเราโหลดไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปหน้า Play Store เพื่อดาวน์โหลดแอป Wallet by True Money ซะก่อนนะครับโอเคเราไปดาวน์โหลดกันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมนะฮะเราก็คลิกเข้ามาที่หน้า Wallet นะครับเออไม่ใช่แล้วก็มาคลิกขึ้นที่หน้า Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์ไป Wallet by True Money นะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วกดคลิกเข้าไปเลยนะครับพอเรากดคลิกเข้าไปแล้วนะฮะโอเคก่อนอื่นขอบรรยายสรรพคุณของ Wallet by True Money ก่อนนะครับแอป Wallet by True Money นะฮะก็จะสามารถ ซื้อบัตรทรูได้ โอนเงินได้ เติมเงินได้ จ่ายบิลได้ ซื้อสติกเกอร์ไลน์ได้เอ่ออะไรดีอ่ะเออเติมบัตรทรูได้ มันก็เหมือน เอ ที เอ็ม ดีๆนะครับผมนะฮะ ก็ ซื้อแอปใน Play Store ได้ ซื้อแอปใน Google Play ได้นะครับ แล้วก็สามารถซื้อของในเกมได้อีกด้วย โอ้โห เยอะเหลือเกิน แม่อะไรมันจะเยอะขนาดนี้นะครับ โอเค เราก็ติดตั้งแอปนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วกดเปิดมาเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ได้อยู่ในหน้า Wallet by True Money เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนมือถือของคุณให้เป็นกระเป๋าเงินออนไลน์นะฮะ โอเค สไลด์ไป กดสมัครสมาชิกนะฮะ แล้วก็ กดพิมพ์อีเมลของเราไปนะครับ แล้วก็กดตั้งค่ารหัสผ่านของเรานะฮะ อันนี้ผมจะขอเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะครับผม โอเค พิมพ์อีเมลไปเลย โอเค นะฮะกรอกเลยแบบเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ครบครบถ้วนแล้วนะฮะ ต่อมาก็คือรหัส โอ ที พี นะครับผมนะฮะ ก็จะคือเป็นรหัสที่มันจะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ พอเราส่งมาปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้เลยนะฮะ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาในโทรศัพท์ของเราที่เราให้เบอร์โทรไปนะครับ โอเค ใครยังไม่มีโทรศัพท์ก็ใช้เบอร์มงเบอร์แม่ได้นะฮะ โอเค ก็ใส่รหัสไป เรียบร้อย แล้วกดสร้างบัญชีผู้ใช้นะครับ อ่า น่าจะได้แล้วล่ะนะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเติม wallet นะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับ โอเค พอเราโหลดแอปนี้มาแล้วเนี่ย เราก็ไปที่แอปแอปเดิมครับผมนะฮะ ไปที่แอปอะไรนะ เอ่อ Adpocket นะครับ โอเค ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าแอป Adpocket แล้วนะครับผมนะฮะ เราก็จะมาแลกกันอีกทีว่าแลกได้หรือเปล่านะจ๊ะ โอเค ตอนนี้นี่ผมมีเอ่อกี่ point เนี่ยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีกี่ point มี สามพันเก้าร้อย อยู่นะครับ พอเรากด add ไปปุ๊บปั๊บ เรียบร้อยนะฮะ Wallet by True Money สามร้อย บาทนะฮะ กดคลิกเพื่อแลกเป็นเงินสด ศูนย์ เอ่อ อันนี้เซ็นเซอร์นี่มา อือ อืม โอเค ได้แล้ว นะครับ ตกลง มันจะได้หรือไม่ อ่า พอเราทำได้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าถ้าได้รับการทำการแลกเปลี่ยนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แลกเปลี่ยนแต้มเป็นเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระบบเนี่ยจะทำการอนุมัติแต้มนะฮะ ให้คุณเนี่ยเติมเข้า Wallet True Money นะครับของท่านภายใน สอง วัน นั่นหมายความว่าภายใน สอง วันเนี่ยเราก็จะได้บัตร True Money สามร้อย บาทมานั่นเอง โอเค สุดยอดเลยนะครับผมนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็ทั้งหมดก็เสร็จสิ้นกันเพียงเท่านี้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยกะเพราก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์โหลดแอป Adpocket ของผมไว้นะครับ ตอนนี้แต้มของผมเหลือสามร้อยแล้ว แลกไป สามพันหกร้อยเหลือสามร้อยเลยนะฮะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ท่านน้องคนไหนอยากมาอุดหนุนผมนะฮะ ก็ช่วยกันดาวน์โหลดข้างใต้นี้นะครับผมเนี่ยจะสิงใส่ลิงก์ไว้ให้ มาดาวน์โหลดของผมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณที่รับชม เอ่อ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 กูงงจะพูดอะไรอีกวะเนี่ยเออวันนี้พูดติดขัดๆเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you again ยี่เฮลแล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้า ปู้ฟับ
World at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea.